สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรมในส่วนภูมิภาค รวมทั้งประสานและสนับสนุนงานด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม ในเขตพื้นที่จังหวัดและกลุ่มจังหวัด โดยมีวิสัยทัศน์นำมิติพหุวัฒนธรรม และความคิดสร้างสรรค์ สร้างคุณค่าทางสังคม เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม ทางภาครัฐ และภาคเอกชน นำนโยบายสู่การปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดปัตตานี และมีเป้าหมาย 1. การอนุรักษ์และส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ ควบคู่ไปกับการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคม 2. มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจบนพื้นฐานของวัฒนธรรม เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและคุณค่าทางสังคม 3. ทำงานร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่ายสภาวัฒนธรรมในจังหวัด เพื่อส่งเสริมงานด้านวัฒนธรรมในพื้นที่ 4. ดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักและจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรม 5. ส่งเสริมการเรียนรู้ การศึกษา และการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง และ 6. พัฒนาการบริหารจัดการด้านศิลปะและวัฒนธรรมให้มีมาตรฐานระดับสากล รวมทั้งสนับสนุน ส่งเสริม นโยบายในการแก้ปัญหา และพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามภารกิจ และอำนาจหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรม ส่งเสริมพลังการเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ ไปจนถึงการพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการ ด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจจากทุนทางวัฒนธรรม การพัฒนาความสัมพันธ์ด้านวัฒนธรรมกับนานาประเทศ และการส่งเสริมการเรียนรู้ และสร้างสรรค์งานด้านวัฒนธรรม มุ่งมั่นที่จะต่อยอดความสำเร็จ โดยเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน การสร้างเครือข่ายความร่วมมือที่เข้มแข็ง และการใช้นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมไทยในยุคดิจิทัล มุ่งเน้นความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่จะสามารถบรรลุวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทย ผ่านมิติทางวัฒนธรรมนอกจากนี้ยังสนับสนุนเป้าหมายของกระทรวงวัฒนธรรม ในการยกระดับบทบาทและความสำคัญการเป็นกระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการผสมผสานมิติทางสังคมและวัฒนธรรมเข้ากับการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างสมดุล โดยมุ่งเน้นการสร้างมูลค่าเพิ่มจากทุนทางวัฒนธรรม ผ่านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยปีที่ผ่านมามีการดำเนินงานที่สำคัญและโดดเด่น อาทิ โครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนจังหวัดปัตตานี กิจกรรมสักวาอารมณ์ดี กิจกรรมเทศกาลลิเวราท้าลมร้อน กิจกรรมโขนชายแดนใต้ โครงการส่งเสริมมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อการอนุรักษ์และศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเพื่อการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในสังคมพหุวัฒนธรรม กิจกรรมวาดเขียนปัตตานี ลูกิสปัตตานี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการยกระดับและเพิ่มขีดความสามารถขององค์กรในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศอย่างสมดุล โดยใช้มิติทางวัฒนธรรมเป็นฐานในการสร้างความเข้มแข็งทางสังคม ควบคู่ไปกับการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย บนฐานของอัตลักษณ์และความหลากหลายทางวัฒนธรรม